โอเคครับสวัสดีครับ วันนี้คุณครูวัชราพร จะมา
ไม้
ทดสอบการให้อาหารปลานะครับ
ไม้อยู่ไหนไม้ ไม้อยู่ไหนไม้
นี่ไงครับไม้ นะครับ ไม้ให้อาหารปลานะครับ สูตรแรกก่อนจะให้อาหารปลานะครับ เรียกเขามาก่อน
มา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 
อ่า
มากิน
วันเสาร์ที่สิบห้านะครับปลาชุดนี้ สิบห้ากรกฎาคมนะครับ อ่านะครับ ครับ โอ้ ครับ ดูบรรยากาศ น้ำนะครับ นะครับโอเคครับ ใกล้เลยนะครับคุณครูวัชราพร
มาแล้วมาแล้ว
อ่าใกล้ๆเลย
เอ้า ตีโดน
นะครับ เนี่ยเลยไม่ต้องเยอะไม่ต้องไกลครับไม่ต้องไกลแค่นี้แหละอ่ามาครับ
พอมันตักได้หรอ
ครับ ครับ
เวลากิน
ครับสร้างความคุ้นเคยนะครับ สร้างความคุ้นเคยให้ปลา นะครับ สร้างความคุ้นเคยให้ปลานะครับ นะครับสร้างความคุ้นเคยให้ปลา นะครับ ที่ นะครับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ธรรมชาติ ที่สวนของเรานะครับที่สวนของเรา นะครับปลา นะครับ ลงปลาดุก สามร้อยนะครับ ลงซับซอฟก่อน ครับผ่านไป สิบวันนะครับตะกี้น้ำยัง ยังยัง ยังในนั่นอยู่เลยนะครับ แต่ตอนนี้นี่ ดูนะครับสภาพปลานะครับ โตพอสมควร
ผ่านไปไกลไหมเนี่ย
นะครับ อ่า นะครับ
ปลาใหญ่ไหม
อ่า ทางนี้ไม่ค่อยมีเดินหวานรอบสระก็ได้นะคุณครูวัชราพร นะครับ นะครับ
รอบๆหน่อยก็ดี
ครับลอดๆมานะครับ ได้นะครับ มาทางนี้หน่อยก็ได้นะครับมาทางนี้หน่อยก็ได้นะครับ
ได้
นี่บริเวณรอบสระของเรานะครับ ช่วงยาม เย็น โพเพรนะครับ นะครับ เย็นโพเพรนะครับ ครับ
หวานอ้อมเลยเนาะ
รอบเลยครับรอบเลย
ต้นอะไรเนี่ย
นะ
ต้นอะไร
ต้นไม้ที่ พวกหญ้าพวกอะไร
ปลาบึกเป็นปลาบึก
ปลาบึกลงมาสิบตัวไม่รู้อยู่ไหนครับ อยู่แถวนี้แหละครับน้ำลึกนะครับสระนี้น้ำลึกนะครับ น้ำลึกโอเคครับวัชราพร
ตรงนู้นไหม
อ่า นะครับ เดินผ่านกลับไปหวานทางนู้นเลยครับเดี๋ยวมัน ครับผม
เต็มสระแล้วลงปลาแล้ว
ลงปลาแล้วครับ <laughs>
เอ้า
นะครับดูบรรยากาศรอบนะครับ ของปลาแล้ว ขอแต่พ่อใหญ่กิน ขอแต่ตากินตลอด <laughs> ขอแต่ตากินก็เลย
ก็เยอะแล้วเต็มเลย
ครับ ลงยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับตอนอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วมัน น้ำมันยังไม่ขึ้น
ครับ
สิบวันมานี่นี่โอ้โห ฝนตกทุกวัน
เยี่ยมแล้วทีนี้
ครับ
เต็มที่เลย
ครับ เต็มเลย
เต็มปังแล้วคู่หมอ
จ้าแต่ว่ามันสิอยู่โดนบ่น้ำ
โอ้ยกันอยู่แล้วเหมือนฝนหมดแล้วอยู่แล้วเนาะ
แม่นบ่
ตามูยังอยู่เนาะ รวมหัวอยู่ไหม
ท่วมครับหกหก
บ่อยู่ใช่ไหม
หกเมตรครึ่ง
ท่วมพูนแล้ว
นะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับที่บ้านสวนน้ำชาในสายหมอก นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่อีกหนึ่งไร่หนึ่งงาน
ว่าไงเรานั่งเฝ้าป่า
ที่ เรามานะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วล่ะครับคุณครูวัชรากร โอเคครับ ครับ ตัวนี้ต้องหาเวลา ฝน ซาสักหน่อยก็จะได้
ซาเล้งวันนี้
ก็จะได้
นี่คือ
ปรับ
ซาเล้ง
สภาพ นั่นนะครับ
ข้างเรือพ่อ ขวดที่กินแล้วก็จะเก็บออกแล้วให้แม่รุ่นมัน
ครับ
หกหลาย อยู่เดียวกับหกนี่
ครับ บรรยากาศ รอบ สระ บ้านสวนน้ำชาในสายหมอกเวอร์ชันสอง นะครับการให้อาหาร ปลา หลังจากปล่อย ไปเป็นเวลา สิบวันนะครับ นับปล่อยสิบห้า
ร่องกับผมขอนี่แล้วทางใส่น้ำกันนี่เราเราบอก
สิบห้า กรกฎาคม
เรารักง่วมัน
สองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ
เขานี่ดิ
ผ่านไปแล้วสิบวันนะครับวันนี้ รายงาน ยี่สิบห้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ รายงานสภาพ สระน้ำบ้านสวนน้ำชาในสายหมอก นะครับ อี พี สอง ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม